สวัสดีค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะกำลังค้นข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้เลย ไตรภูมิพระร่วงนะคะ เพื่อไปทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่เดี๋ยวน่าจะทราบกันในเวลาไม่ช้านี้ ก็เลยคิดว่าเออมันก็มีบางส่วนในเล่มนี้ที่น่าสนใจ แล้วก็เรื่องไตรภูมิเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีคนขอมานานมากแล้วว่าเออช่วยเล่าให้ฟังหน่อย แต่ว่าทีเนี้ย ด้วยความเป็นไตรภูมิอะค่ะ ไตรภูมิมันคืออะไร ไตรภูมิมันคือหนังสือเล่าเรื่องโลกและจักรวาลใช่ไหม มันก็จะเล่าประมาณว่าแบบชั้นนี้มีไอ้นั่นชั้นนั้นมีไอ้นี่ ตรงนี้กว้างเท่านั้น ตรงนั้นกว้างเท่านี้ มันไม่ใช่เรื่องเล่า เช่นเดียวกับหลาย ๆ เรื่องที่มีคนขอมานะคะ คือมันไม่ได้เป็นไม่ได้มี storyline อะไรเงี้ย ก็เลย เล่าค่อนข้างยาก ทีเนี้ยก็เห็นว่าเออมีบางส่วนในหนังสือเล่มนี้ที่น่าสนใจหยิบมาเล่าเป็นเกร็ดสั้นๆสั้นๆ น่าจะโอเคกว่าค่ะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะขออนุญาตมาเล่าเรื่อง เฉพาะเรื่องเทวดาค่ะ เทวดานี่ก็มีมากมายหลายประเภท ดังนั้นขอยกมาแค่เศษเสี้ยวของเทวดาเล็กๆ ในชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่ใกล้โลกมนุษย์ที่สุดนั่นเอง ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าความเชื่อไตรภูมิเนี่ยคือความเชื่อเรื่องสามโลกเนี่ยนะมันปรากฏอยู่ในทั้งศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งณที่นี้เนื่องด้วยกำลังอ่านไตรภูมิพระร่วงอยู่นะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อไตรภูมิของศาสนาพุทธ ดังนั้นลืมฮินดูที่เคยเล่ามาไปทั้งหมด วันนี้ในคลิปนี้เราจะพูดถึงศาสนาพุทธกันเป็นความเชื่อในศาสนาพุทธ ซึ่งก็ อาจจะไม่ถึงขั้นแก่นศาสนาพุทธหรืออะไรนะเอาเป็นว่าเป็นความเชื่อประกอบของศาสนาพุทธเป็นการอธิบายโลกและจักรวาลของศาสนาพุทธค่ะ สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาอยู่ที่ไหน ต้องเริ่มค่อยๆเกริ่นก่อนใช่ไหม คือต้องบอกก่อนว่า ตามความเชื่อไตรภูมิไตรภูมิคือสามโลกโลกนี้แบ่งออกเป็นสามอย่างก็คือกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิเราจะไม่พูดถึงรูปภูมิกับอรูปภูมิในคลิปนี้เราพูดถึงกามภูมิก่อนกามภูมิคือดินแดนของคนที่ยังมีเอ่อ คือมีกามอะไรก็คือมีความแบบว่ายังมีกิเลสตัณหาอะไรทั้งหลายอยู่นะซึ่งในกามภูมินี่ก็ไม่ใช่ มีแต่สิ่งแย่ๆมันก็จะแบ่งเป็นหลายชั้นอีกในกามภูมิก็แบ่งเป็นแบบ แบ่งเป็น มนุษยภูมิโลกมนุษย์แบ่งเป็นพวกนรกภูมิอสุรกายภูมินู่นนี่นั่นพวกแบบว่าชั้นแย่ๆแล้วก็ในกามภูมิในผู้ที่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่ก็มีพวกที่เอ่ออยู่ในดินแดนแห่งความสุขเหมือนกันก็คือ พวกที่อยู่ในสวรรค์นั่นเองซึ่งสวรรค์เนี่ยนะคะบอกก่อนเคยย้ำไปแล้วในคลิปที่เคยไปสัมภาษณ์พี่ฮ่องเต้ก็คือ สวรรค์มีหกชั้นเราจะเรียกว่าชกามาพจรภพชกะนี่เอ่อหมายถึงหกนะคะ สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นสวรรค์ชั้นล่างที่สุดในชกามาพจรภพค่ะ คือเป็นสวรรค์ชั้นที่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์ที่สุด วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งนี้กันอ่ะค่อยๆซูมมันลงไปเล็กๆจากโลกทั้งใบค่อยๆซูมซูมซูมลงไปถึงชกามชกามาพจรภพจากชกามาพจรภพ ซูมลงไปถึงจาตุมหาราชิกา จาตุมหาราชิกาเนี่ยนะคะ เป็นดินแดนของ มหาราชผู้เป็นใหญ่ทั้งสี่ก็คือเป็นเทพผู้ดูแล ทิศต่างๆแล้วกันเอาง่ายๆแบบนี้ก็คือมีแบบเทวดาประจำทิศเหนือเทวดาประจำทิศใต้เทวดาประจำทิศตะวันตกตะวันออกซึ่งขอไปเน้นที่อื่นวันนี้เราไม่เน้นเรื่องนี้ เราจะมาเล่าเรื่องเทวดาในนี้กัน เอ่อการที่จะไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นนี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยดีกว่าก็คือ เทวดาในชั้นนี้นะคะต้องต้องต้องมองภาพสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาก่อนว่ามันไม่ใช่แบบว่า สวรรค์ฝรั่งที่มีเมฆเมฆแล้วก็มีเทวดาเดินไปเดินมาไม่รู้จะอยู่ที่ไหนจริงๆสวรรค์นะคะเป็นเมืองเลยค่ะคือที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นเมืองของมหาราชทั้งสี่ใช่ไหมนึกสภาพแผ่นเรียบๆหนึ่งแผ่นสวรรค์ชั้น จาตุมหาราชิกาเป็นแผ่นเรียบๆไม่มีเนินไม่มีอะไรเลยเดินง่ายพื้นนิ่มๆคือพื้นนิ่มๆเหมือนฟูกเหยียบไปแล้วนิ่มเท้าสะดวกสบายต้องนึกสภาพนึกสภาพว่าคนสมัยก่อนที่เขียน เอ่อไตรภูมิไม่มีรองเท้าใส่นะอารมณ์นั้นเดินเหยียบลงไปนิ่มเท้าแต่ว่าพอเหยียบปุ๊บดินก็ปูดกลับขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมตลอดเวลาอ่ะเสร็จปุ๊บแต่มันก็ไม่ใช่เรียบๆธรรมดามันมีเมืองค่ะคือมีมหาราชทั้งสี่เนี่ยปกครองเมืองอยู่ใช่ไหมทีนี้ มันก็เป็นเมืองสี่เมืองใหญ่สี่ทิศตุ้ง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 พอเป็นเมืองแล้วในเมืองต้องมีอะไรในเมืองก็จะมีบ้านเล็กๆๆๆๆเต็มไปหมดก็ไม่เล็กหรอกเอาเป็นว่าใหญ่อะแต่เป็นบ้านเป็นบ้านที่ย่อยขนาดกว่าเมืองเต็มไปหมดซึ่งบ้านแต่ละหลังนี้คือวิมานของเทวดาแต่ละองค์คือใครที่ทำบุญมาดีอะก็เกิดมาก็จะมีวิมานของตนเองนะ ก็จะมีวิมานของตนเองแล้วก็แบบแต่งกายสวยงามนู่นนี่นั่น ทีนี้การมาเกิดในสวรรค์เนี่ยเอ่อมนุษย์ ตามความเชื่อของไตรภูมิเนี่ยเขาจะเชื่อกันว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตใดๆในโลกเนี่ยเกิดมาด้วยโยนิหลายประเภทคือเกิดมาได้หลายประเภทก็จะมีทั้งแบบเกิดมาเกิดในท้องพ่อท้องแม่เหมือนมนุษย์เกิดมาแล้ว คือเยอะเยอะมากแต่มันจะมีประเภทหนึ่งก็คือพวกอุปติกะประมาณนี้คือพวกเกิดมาแล้วเป็นตัวเลยที่เราสมัยนี้เราชอบเอาไปใช้กับเปรตอะคือเกิดมาแล้วก็เป็นเปรตเลยไม่ต้องมานั่งเป็นแบบเบบีเปรตแล้วค่อยๆโตมันไม่มีคือพวกแบบเปรตอะไรพวกนี้คือเกิดมาก็เป็นตัวใหญ่เลยซึ่งการเกิดประเภทนี้ไม่ใช่มีเฉพาะแค่กับพวก เปรตหรือว่าสัตว์นรกหรือนู่นนี่นั่นเทวดาก็เกิดแบบนี้เหมือนกันค่ะคือเกิดมาแล้วไม่มีเบบีเทวดาเทวดานี่เกิดมาปุ๊บอายุสิบหกทันที ร่างกายเหมือนมนุษย์อายุสิบหกแล้วก็แต่งแต่งตัวเรียบร้อยคือแบบว่าใส่สร้อยใส่นู่นใส่นี่ตามบุญที่ได้ทำมานะคะใครที่ทำบุญมาเยอะเกิดมาก็จะมีวิมานของตนเองก็จะเลือกกัน ก็จะแบบขึ้นอยู่กับว่าเกิดมาในเมืองไหนก็จะมีวิมานอยู่ตรงเมืองนั้น คือสมมุติอาจจะเกิดมาปุ๊บอ่ะขออยู่ทิศเหนือก็อยู่ในเมืองทิศเหนืออ่ะขออยู่ทิศใต้อยู่ในเมืองทิศใต้ทีนี้ มันก็จะมีเพื่อนบงเพื่อนบ้านอะไรกันไป ก็มีแบบพวกกำแพงวิมานติดกันนู่นนี่นั่นว่ากันไปนั่นก็จะ ตีอารมณ์คือตอนนี้นึกจินตนาการในหัวมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะพวกไตรภูมิเนี่ยเพราะฉะนั้นใครจะเชื่อใครจะตีความใครจะคิดจินตนาการอะไรในหัวยังไงก็ก็ได้แหละมันแล้วแต่ใครจะตีความตอนนี้ภาพในหัวของวิวนะคะคือจะเป็นเหมือนเมือง นึกสภาพเมืองแบบเมืองจีนอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นวิมานไทยๆมันก็จะมีถนนถนนมีกำแพงกำแพงกำแพงแล้วก็มีวิมานวิมานวิมานทีนี้เมื่อเกิดมาแล้วถ้ามีบุญไม่ถึงเป็นเจ้าของวิมานจะเกิดอะไรขึ้นเอออันนี้น่าสนใจเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันมีการคิดอย่างนี้ไว้ในสมัยไตรในสมัยที่เขียนไตรภูมิด้วยอะคือแบบโบราณมากเลยนะคือเขามีการตกลงกันละเอียดเลยว่าใครเกิดมายังไงจะเป็นยังไง อย่าคิดว่าในสวรรค์ทุกคนเท่าเทียมกันไม่จริงค่ะสวรรค์ก็ไม่เท่าเทียมกันคือทุกคนเกิดมาก็จะตามบุญตามกรรมใครมีบุญมากก็จะเป็นแบบพวกฐานะสูงใครมีบุญน้อยก็ฐานะต่ำลงมาทีนี้ถ้าเรามีบุญไม่ถึงการเป็นเจ้าของวิมานจะเกิดอะไรขึ้นการมีบุญไม่ถึงเป็นเจ้าของวิมานเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราไปเกิดที่ไหนแล้วทีนี้สมมุติเราเกิดมา ในวิมานก็จะมีแบบมีเครื่องข้าวของเครื่องใช้อะไรว่ากันไปใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเกิดมาปิ้งอยู่ในผ้าที่เขาเรียกผ้าพับอะพับแบบพอสำเภาไม่หันอากาศพอพานพอพานซึ่งคนสมัยนี้ตีความว่าเป็นผ้าพับผ้าที่แบบพับพับไว้แบบพอไม่หันอากาศบอใบไม้นั่นแหละถ้าสมมติไปเกิดในนั้น จะถือว่าเราเป็นลูกสาวของเจ้าของวิมานค่ะก็คืออ่าได้โดนเลี้ยงโดนเลี้ยงในฐานะลูก แต่ถ้าเกิดไม่เกิดในผ้าพับจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติไปเกิดปิ้งอยู่บนเตียงเป็นเมียเลยทันทีเราจะได้เป็นเมียเจ้าของวิมานอ่ะและทีนี้ถ้าคนอื่นที่ไปเกิดที่อื่นที่ไม่ใช่ผ้าแล้วไม่ใช่บนเตียงล่ะ เป็นข้าทาสบริวารคือต่อให้เป็นเทวดาแล้วก็ยังจะต้องไปรับใช้เจ้าของวิมานนะไม่ใช่แบบว่าจะคือก็เล่นสนุกและสนุกกว่าคนที่อยู่บนโลกมนุษย์แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าสบายชีวิตลอยไปลอยมาไปวันๆคือถ้าเจ้าของวิมานใช้ไปทำอะไรมันก็ต้องทำอะนะ ทีนี้ปัญหาเกิดยังไงคือถ้าสมมติเราไปเกิดในวิมานปิ้งเกิดขึ้นมาในห้องครัวอย่างเงี้ยอ่ะก็โอเคก็เป็น เอาไม่มีห้องครัวเพราะว่าเทวดากินอาหารทิพย์ไม่ต้องทำอาหารเราก็กินแล้วไม่ขี้ด้วยนะคะกินแล้วหายไปเลยดูดซึม เรียบร้อยหมดสิ้นไม่มีของเสียออกมาเกิดไปเกิดในแบบเกิดในสวนเกิดในสวนของวิมานก็โอเคเป็นคนรับใช้ของวิมานนี้ไปเกิดในห้องรับแขกก็เป็นคนรับใช้ของวิมานนี้ไปทีนี้ถ้าเกิดเราแรนดอมนึกสภาพแบบเกมออนไลน์เลยนะแบบแรนดอมจุดเกิดอะอืม นึกสภาพแบบ Ragnarok random random จุดเกิดขึ้นมาปิ้งโอ้โหแย่แล้วเกิดนอกกำแพงวิมานค่ะคือเกิดตรงถนนน่ะทีนี้ทำยังไงฉันจะต้องเป็นคนของที่ไหนฉันจะเป็นคนเร่ร่อนหรือเปล่าหรือฉันจะเป็นเทวดาอิสระไม่ค่ะในนี้เนี่ยเขาสรุปไว้แล้วว่า ถ้าสมมติว่าคุณเกิดระหว่างกำแพงของวิมานทั้งสองเนี่ยจะต้องไปหาผู้ที่เป็นใหญ่ก็คือพระอินทร์ซึ่งพระอินทร์จริงๆไม่ได้อยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานี้จริงๆพระอินทร์อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งสูงไปอีกหนึ่งชั้นนะคะก็จะต้องพากันเป็นเหมือนแบบฟ้องศาลอะพาโจทก์และจำเลยพา พากันไปสามคนสามคนคือใครบ้าง นึกจำได้ไหมที่บอกว่ามีเพื่อนบ้านกันอยู่กำแพงวิมานกำแพงวิมานสมมติเกิดตรงกลางปึ้ง ก็จะต้องเอาเจ้าของวิมานที่หนึ่งเจ้าของวิมานที่สองที่ใกล้ที่สุดสองอันแล้วก็สองสองหลังแล้วก็ เอาอีตัวที่เพิ่งเกิดเนี่ยพากันไปหาพระอินทร์แล้วพระอินทร์ก็จะตัดสินว่าคุณจะต้องเป็นบริวารของวิมานไหนโดยการมาวัดที่ค่ะโอ้โหละเอียดมากมีการวัดที่กันด้วยนะวัดที่ว่าแบบอ๋อเกิดห่างจากกำแพงนี้สามวาเกิดห่างจากกำแพงนี้สองวาอ่ะฝั่งนี้ใกล้กว่าเธอไปเป็นคนรับใช้วิมานนี้แล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็จะมีปัญหาอีกเกิดเราแบบแรนดอมจุดเกิดได้เก่งมากปิ้งตรงกลางเป๊ะเลยวัดออกมายังไงสองข้างก็เท่ากันทีนี้จะตัดสินยังไงพระอินทร์ก็มีวิธีตัดสินอยู่ว่าอ่ะตอนเกิดมาเธอหันด้านไหนคือถ้าหันหน้าไปด้านด้านอีวิมานนี้มากกว่าคือแบบนอนตะแคงเพราะหันหน้าไปด้านนี้ใช่ไหมอ่ะแปลว่าตอนเกิดมาอยากไปเป็นบริวารวิมานนี้ก็ไปเป็นบริวารวิมานนี้ หันหน้าด้านขวาไปเป็นบริวารวิมานนั้นทีนี้มีปัญหาอีกค่ะคือปัญหายังไม่จบมันก็จะมีพวกแบบเกิดมาแล้วนอนหงายอ่ะปุ๊บฉันมองฟ้ามองดาวไม่หันไปทางไหนเลยจะเกิดอะไรขึ้นพระอินทร์บอกตัดสินยากนักไม่ต้องไปเป็นบริวารใครสิ้นเรามาเป็นบริวารฉันเอง ดังนั้นคนที่มองขึ้นไปบนฟ้าก็เลยจะมาเป็นบริวารของพระอินทร์ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราววุ่นๆของเรื่องบนสวรรค์ไม่ใช่ว่าเรื่องบนสวรรค์จะไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีอะไรคือ บนสวรรค์ตามความเชื่อของ ไตรภูมิเนี่ยก็มีความยุ่งวุ่นวายแล้วก็มีกฎเกณฑ์ของมันกันซึ่งวันหน้าถ้ามีโอกาสจะพยายามหยิบเรื่องเกร็ดสนุกๆแบบนี้จากไตรภูมิมาเล่าเรื่อยๆค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนถ้าใครมีอะไรมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิวนะคะ ส่วนใครอยากดูคลิปใหม่ๆก่อนคนอื่น อย่าลืมกด subscribe ค่ะ subscribe เถอะ subscribe เลย ส่วนใครอยากติดตามวิวทางช่องทางอื่นๆ มีที่แฟนเพจ Point of View และ Twitter ซึ่งทั้งคู่มีลิงก์อยู่ใน description box ข้างล่างค่ะ ส่วนใครชอบรามเกียรติ์วิวแต่งนิยายมีลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันค่ะ นอกจากนี้วิวยังทำสติกเกอร์ line และเสื้อขายด้วยนะคะ อย่าลืมอุดหนุนกันค่ะ จะดีใจสุดๆเลย ใครมีความเห็นอะไรสามารถฝากไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ จะพยายามมาตอบค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย